สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บุญเหลือพารวยครับ YouTube Channel บุญเหลือพารวยเราจะรวยไปด้วยกันครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 23นะครับเดือนเมษายน 2564 ครับท่านผู้ชมก่อนไปฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับท่านผู้ชมในการติดตามนะครับผมเนาะทาง Facebook ฝากกดไลค์เพจด้วยครับผมฮานอยบายบุญเหลือพารวยนะครับผมเนาะฝากไปด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม 100% เต็มฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะครับผมท่านผู้ชมลงทุนแต่น้อยนะครับผมเนาะทางช่องของเราก็ยังเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอท่านผู้ชมฝากไปด้วยครับผมฝากไปด้วยมาเข้าเรื่องเลยครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่อยู่ในสายรูดสายวิ่งวันนี้นะครับผมนะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มาลูด วิ่งวันนี้นะครับผมลูดวิ่งวันนี้4 7ครับท่านผู้ชมลูดวิ่งวันนี้4 7ครับผมลูดไปเลยครับ4 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7นะครับผมหรือ7ท่านผู้ชม70 71 72 73 74 75นะครับผมเนาะลูดไปเลยครับ วิ่งไปเลยครับ4 7 7 4นะครับผมท่านผู้ชมต่อตัวเจาะเลยครับตัวเจาะวันนี้ มี8มี0มี7มี4และมี1ครับท่านผู้ชมนะครับผมอีกครั้งนะครับมี8มี0มี7มี4และมี1ครับ สุดแต่ท่านผู้ชมเลยจะไปตัดนะครับผมนะมาต่อตัวเด่นเลยท่านผู้ชมตัวเด่นวันนี้4 7ครับ4 0ครับ7 8ครับ7 1ครับ และ8 0ครับ อีกครั้งนะครับ4 7ครับ4 0ครับ7 8ครับ7 1ครับ และ8 0ครับผม8 0นี่เด่นครับผมนะเด่นเด่นเด่น ต่อลองนะครับท่านผู้ชม มา07ครับผม 8 4ครับ1 8ครับ0 1ครับและ4 1ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวรองนะครับผมต่อตัวเบิ้ลเลยท่านผู้ชมสำหรับสายการเบิ้ลนะครับผม3 3 1 1และ6 6ครับผมท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้วันนี้นะครับผม3 3 1 1และ6 6ครับท่านผู้ชม ต่อเลยครับผมมา3ตัว2 8 0ครับ3 8 0ครับ7 0 3ครับ6 3 7ครับ9 8 5ครับ และ2 3 6ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมเนาะทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำเสนอท่านผู้ชมฝากไปด้วยฝากไปด้วยตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะครับผมท่านผู้ชมก่อนไปฝากท่านผู้ชมไว้อีกเรื่องนะครับผมเนาะก็ฝากเข้าไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับผมเนาะฮานอยบายบุญเหลือพารวยทาง Facebook นะครับผมเป็นอีกช่องทางในการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมรวยรวยเฮงปังๆทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เตรียมตัวแคปครับท่านผู้ชม โอเคครับ